โอ้ผู้สาวแก้มเจ้าคือแดงจิงลิง ตัวอ้ายก็อยากสูนคิงอีหล่าเบิ่งเด้จักคราว ก็งามละเนาะก็มักละเนาะอ้ายเป็นผู้บ่าวอยากสิเอ่ยบอกเว้าว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน น้องสาวอ้ายบ่ได้เว้าหยอกอ้ายบ่แม่นคนกับกอกจิกลิกจิกหลอกดอกเด มามักกับอ้ายรับรองว่าเจ้าสิบ่โดนเทถึงอ้ายบ่แม่นสายเปย์แต่ใจอ้ายเทเรื่องรักจริง น้องสาวเจ้าคืองามแท้น้อ มักได้บ่น้อบอกได้บ่น้ออ้ายอยากเป็นแฟนคันใจเจ้าว่างยังบ่มีไผอ้ายอยากควงแขนอยากได้เจ้าเป็นแฟนสู่ขวัญผูกแขนกับอ้ายน้องสาวเจ้าคืองามแท้น้อ มักได้บ่น้อบอกได้บ่น้ออ้ายอยากเป็นแฟน คันใจเจ้าว่างยังบ่มีไผอ้ายอยากควงแขนอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนสู่ขวัญผูกแขนกับอ้าย น้องสาวอ้ายบ่ได้เว้าหยอกอ้ายบ่แม่นคนกลับกอกจิกลิกจิกหลอกดอกเด มามักกับอ้ายรับรองว่าเจ้าสิบ่โดนเทถึงอ้ายบ่แม่นสายเปย์แต่ใจอ้ายเทเรื่องรักจริง น้องสาวเจ้าคืองามแท้น้อ มักได้บ่น้อบอกได้บ่น้ออ้ายอยากเป็นแฟนคันใจเจ้าว่างยังบ่มีไผอ้ายอยากควงแขนอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนสู่กันผูกแขนกับอ้ายมื้อนี้อ้ายอยากได้น้องมากอดแฮง เป็นแฟนอ้ายซาเด้อล่ะตึงดึตึง เป็นจั่งใดพี่น้องนะครับผมเป็นจั่งใดพี่น้องนะครับมีผู้ใดทนฟังเพลงนี้จบแน่พี่น้องนะครับฟังจบแล้วฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อนะครับผมมักบ่มักท่อนใดจังหวะใดกับฝากคอมเมนต์ติติงกับเขามาได้พี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปปรับปรุงแล้วก็กลับมาเล่นให้พี่ให้น้องทนฟังลองเบิ่งนะครับผมนะครับ ใครใดอยากได้เพลงนี้ครับติดต่อเข้ามาได้พี่น้องให้ไปเลยจัดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ <laughs> ฝากได้เด้อฝากผลงานเพลงได้เด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่ทนฟังจนจบขอบคุณหลายๆครับ